ฮัลโหลสวัสดี วันนี้นะ เรามาฟังผลสอบ
ห่วยมาก
<laughs> ผลสอบเหรอ ทายซิว่าติดปะดูหน้าด้วย
เต็ดหน้าอย่างมึงอะไม่เหลือ
อ่ะ ดูได้อย่างนี้จะติดหรือเปล่า
บอกว่าอย่าให้ดู
ไม่เต็ด
มั่นใจ
มั่นใจ
โกหกอะ
ไม่เคย เกิดมาไม่เคยโกหก
สวยตลอดเวลา อันนี้ไม่แบ่งความสวยให้เพื่อนด้วย มีการแบ่งความสวยเพื่อนให้เพื่อนดูรูปตัวเองใช่ไหม
เปล่าปะ
อาจารย์เขาถ่ายวิดีโอ
เอา
อาจารย์
ฟังผล
จริงป่ะ
สวัสดีค่ะ
สอบ
อาจารย์เอาไปไหน
อาจารย์บอกว่า
เข้ายังอะ
กมลทิพย์
ครูเอกวันนั้นหนูเห็นครูเอกเดินอยู่เดอะมอลล์ใส่ชุดสีเขียวใส่เสื้อสีเขียวอ่ะ วันเสาร์ป่ะ
อ๋อเดินเดินเล่นเดินเล่น
อาจารย์กะว่าผ่านต้นไม้เนี่ยอาจารย์จะสิงสถิต
เดินไปจ่ายจ่ายนู่นนี่นั่นธุรกรรมทางการเงินเพียบเลย ชีวิตเพิร์กช้อย
อาจารย์ลืมจ่ายอย่างหนึ่ง
เยอะแยะมากมาย
ลืมจ่ายตังค์หนู
จ่ายตังค์หนูเรื่องอะไรคะ
อาจารย์ยืมหนู
กูไปติดหนี้มันตอนไหน
ค่ะ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นอาจารย์ของเรา
ซึ่งเป็น
เรามาแอบดูคนข้างหลังกันค่ะนี่
ไม่เอาเขาอยากเห็นหน้าก่อน
คุยกับแฟ นลู
ไอไอไออะไรนะ
ก
ไอหมา
น้องแป้งมีกี่ตัวคะ
โน่น่ะ
เฟิร์สไม่ได้เหน่อนะเฟิร์สเป็นคนไทย ไทยอีสาน
เออรู้สึกมันจะไร้สาระกันเกินไปแล้วอยู่ยังไม่มีคนไลค์
มา จำไว้นะที่ใครทีมันน่ะ
ใช่เปล่า ไอ้นี่สอบตกทุกวิชา
ไม่จริงค่ะ ไม่
ไม่เหมือน
ที่
จริง
เฟิร์ส
ใครทีมันนะที่ใครทีมัน
เฮ้อ ผ่าน <laughs> ผ่าน
ถ้า ถ้ามีแฟนดีๆสักคนนะ
มองไม่เห็น
มันมันไม่เกี่ยวกับเรื่องสอบเลยนะคะ เรื่องนี้ อย่าไปฟังมันเด็กๆ อย่าไป
ไม่ใช
ไม่เห็
ฟังมัน
่
น เอาที่เห็นเต็มตัว
แฟนอะ
คนนั้นอะ
นี่
เอ้ยเขาไม่ใช่แฟนเอ้ยเอ้ย
ไม่ เกี่ยวไม่เกี่ยว โสด
ไม่อยาก
บอกแล้วว่าเห็นเต็มตัว
โสดเนี่ยคนนี้โสด
สดเหมือนกันนะคะ แต่เล็งๆไว้อยู่
อย่าไปเชื่อมัน
เอ้ยเลิกแล้ว ไม่มีจริงๆโอ้ยไม่
อย่าอย่าไปฟังมัน มันชอบโกหก มันชอบตีหน้านิ่งอย่างนี้
น้ำอย่างสวย น้ำน้ำอย่างสวยอะ
สวัสดีนะ
เหมือนไปซอยผมมาใหม่นะโหทำผมลุงนี้กูทำบ้าง
มันเรียนเชียงรายนี่หว่า
ใช่เหรอ
ไหนบอกไม่เข้าไงคะ ดัดฟันด้วยนะน่ะน่ะลุกใหม่ลุกใหม่เย้
ไม่เข้าน้อย
ยายโชว์ฟันเลยนะ
แต่ก็ยังเหยินเหมือนเดิม แต่เฟิร์สก็ฟันตรงนะ แต่ตรงนิดนึง
ของเราฟันไม่เรียงอ่ะเราอายเดี๋ยวถ้าเราดัดเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะสวยนะ
มึงอย่ายิ้มมึงอย่ายิ้ม
คนเรามันสวยต่างกันเว้ย
แต่เขาบอกว่าคนที่ฟันไม่เรียงคือเหมือนไปโกงเขามาใช่เคยไปโกงเขาตอนเด็กโกงกิโลตาช่างเขา <laughs> แต่ชาติที่แล้วไม่รู้ทำอะไรไว้บ้างนะ
มันทำบาปไปทุกชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวจะจะบอก เพราะว่าเป็นยมทูตประจำตัวมัน ใช่ จริงเรื่องจริง
อะไรอะไร
ห้ามเถียง
อะไร
ลายอะไรมึง
ไม่ได้ยินอะไรเลยว่าใส่หูฟังแล้วนี่มันด่าอะไร เอาด่าสิ
สองร้อยสองร้อยกันกูขอสองร้อย สองร้อยเท่านั้น น้ำตามันจะไหล โอ้หายเลย
บ้านคนบุกบ้าน
กัด กัด
มันอยู่บ้านเดียวมันบุกบ้านเหมือนกัน
จ้ะ
จะแน่อีนี่
กัด
เอ้ยวันนี้อ่าลืมลืมวันนี้ลาไปก่อน
ลืมบ้านกันนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย ไปแล้ว
การ